พี่อยากรู้อะไรคะ
พิมมีแฟนใหม่ยังคะ
มีคนที่ศึกษาอยู่ค่ะ เนาะ
ใช่ใช่คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ค่ะ ก็ใช่ค่ะใช่
ดีใจที่เปิดวาร์ปคือ
<laughs>
ตกใจไหมพอแบบว่า
อืม
โอ้โห คนเปิดวาร์ปกันเพียบ
ตกใจที่ชาวเน็ตรู้ได้ยังไง อะไร <chuckles> ใช่ จริง ๆ ก็เป็นรู้จักกับพี่ ๆ ที่ ที่พิมสนิทอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วต่อจากนั้นก็
อืม ก็ เอ่อ ก็ศึกษาลองคุยกันดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจริง ๆ ก็ เอ่อ พอ พอได้ พอได้ลองคุยได้ลองรู้จักเขาก็เป็นคนที่น่ารักค่ะใช่
อืมแล้วเรารักไหมครับเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเรา
<chuckles> มันน่ารักค่ะ น่ารักค่ะ เป็นคนนิสัยดีค่ะ แล้วก็ เอ่อ เป็น เป็นคนที่แบบมีเอเนอร์จีดี ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลา เวลาอยู่ด้วยเราก็รู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ตกใจค่ะ เอาจริง ๆ คือเขาตกใจมาก ๆ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะเป็นข่าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็มีความสุขค่ะ <chuckles>